รอสักครู่ครับ
ได้
อ่า
พร้อมไหม พร้อมแล้วบอกเริ่มเลย โอเค พร้อมนะคะ อ่าฟอสบุ๊คขาวเป็นไงตื่นเต้นไหมอีกไม่กี่นาทีแล้วเรา
ครับ
เป็นไงครับตื่นเต้นไหม
จะ
ตื่นเต้นไหม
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 ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นมาก
<laughs> ใช่มือเย็นเจี๊ยบเลยเนี่ย
นอนหลับไหมเมื่อคืนหลับไหม
ๆอืม
ฮะ เมื่อคืนเออนอนไม่ค่อยหลับ
โอ้นอนไม่ค่อยหลับเลยอ่ะ ก็จะหลับแบบตีสองได้ผมอ่ะ
เออใช่
กังวลเหรอคะกังวลกับ
มันเหมือนมันมันซ้อมอยู่นิ่งไม่ได้เลยผมผมก็ซ้อมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อืม
เออ
กลัวลืมกลัวลืมใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วพี่บุ๊ค
เหมือนกันครับเหมือนกันเหมือนแบบ เราเราก็ซ้อมกันมาดีแล้วแหละแต่ว่า
อืม
พอใกล้ถึงวันจริงๆแล้วมันแบบกลายเป็นเฮ้ยตรงนี้ถูกปะวะหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า เออ ใช่
blocking อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ก็พยายามคิดทำไปเลยอะไรเงี้ยใช่จะได้ไม่ลืม
ใช่ อืม
แล้วความพิเศษในวันนี้อ่ะแฟนๆจะได้เห็นอะไรบ้างเพราะว่าวันนี้เราต้องยืนอยู่บนเวทีคู่เดียวนะเออ
อ่า
ใช่ครับ
ความพิเศษนะครับก็ นั่นแหละครับก็เป็นแฟนเป็น fan meet ครั้งแรกที่เราจัดกันที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็
อืม
เออเป็นครั้งแรกด้วยที่ฟอสกับบุ๊กได้ขึ้นเวทีแบบเวทีใหญ่
อืม
ครั้งแรกด้วยกันนะครับผมสองคน
อืม
ใช่ก็อย่างที่บอกแหละครับก็จัดที่ประเทศไทยใช่ไหมครับผมเราก็มี เอ่อ prop นู่นนี่นั่นพร้อมกว่าเออเราไปจัดเมืองต่างๆในใช่ครับ
อืม อืม
ใช่
มีส่วนร่วมอะไรยังไงกันบ้างแบบ
ก็มีเล่นกงเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยแหละครับใช่
create
ใช่ครับก็ความพิเศษก็จะได้เห็นโชว์ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับเพราะว่าบุ๊กเนี่ยเขาแบบคิดโชว์เองเลยนะเขาแบบผมแอบดูมาแล้วผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันก็ไม่ได้คิดว่าจะเห็นเขาในมุมนี้
อืม ใช่ อืม ใช่ อืม
ซึ่งเดี๋ยวแฟนคลับทุกคนก็จะได้เห็นพี่ๆทุกคนจะได้เห็นครับส่วนของผมก็อ่ะมีผมเป็นไงของผมเป็นไง
สุดยอดเดี๋ยวรอดูเลยนะฮะของฟอนนี่แบบหล่อเท่สุดๆสุดครูมาก
อ่ะ อืม ครับผมแต่มีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนแน่นอนครับอย่างที่เราตั้งใจเกริ่นกันมาตั้งนานแล้วว่า
อืม
เราจะดันแฮชแท็กของเราให้ขึ้นไปให้ได้
ฟอสบุ๊คเอวหวาน
ใช่ครับใช่
มันจะหวานแค่ไหนหวานตัดขาเลยไหม
มันจะหวาน
ช่วย
ไอ้นะฮะ
หวานหวานถึงตัดขาเลยไหม
โอ้
หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
จริงเหรอ
หวานเลยครับ
หวานเจี๊ยบ
ไม่เชื่อนิดนึงได้ไหมล่ะ
มดถามหา
นิดนึงได้ปะล่ะไม่เชื่อ
ฮะ
ฮะ
นิดนึงได้นิดนึง
ไม่เขาไม่เชื่อครับเอาเพื่อนไปหน่อยไป
ทำไมต้องเป็นผมอ่ะคุณเอาคุณเอาคุณคุณบ้างอ่ะ
เออ
เอาก็ผมตลอดไงก็เลยให้คุณบ้าง
อ่า
อ่าไหนไหนดูซิ
เออ มันจะเป็นยังไง
เอา example ก่อน
โอเค
เออ example เ
อ่
เฮ้ยอ่ะข้างล่าง
ออ
า
อาจจะไม่เห็น
เออ
รอดูบนเวทีดีกว่า
รอดูบนเวทีเออเออแล้วมีอย่างอื่นที่เราแบบช่วย
อ่าครับผม
create อย่างเพลงเพลงเองเราเราเลือกเองทั้งคู่เลย
ใช่ครับเราเราเลือกเพลงกันทุกเพลงเลยครับแล้วก็ในส่วนของเพลงคู่เราก็เออ
เลือกเอง
เพลงเนี้ยมันน่าจะแบบเหมาะกับพวกเราที่สุดแล้วอะไรเงี้ยก็ทุกเพลงที่เอามาก็มันทำให้เรา
อืม
remind ถึงแบบสิ่งต่างที่เราแบบได้เดินทางมาอะไรเงี้ยครับใช่
ใช่
แสดงว่าทำการบ้านกับการเลือกเพลงค่อนข้างหนักเลย
ใช่ใช่ครับใช่
ใช่ครับใช่
จะร้องเหมือนคู่เมื่อวานไหมคู่เมื่อวานคือเพลงยังไม่เริ่มแล้วนะร้องแล้วนะ
เอาเหรอแสดงว่าหมายถึงร้องไห้นะฮะ
ใช่ร้อง
ร้องเพลงก็ต้องร้องสิเพื่อน
เออ
<laughs> ครับ
ก็
จะมีไหมจะมีแบบวิว
ก็ ก็ตาม feel แล้วกันไม่อยากไม่อยากไปบอกอุ้ยร้องไห้ยากหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ feel แล้วกันครับแล้วแต่ ใจมันนำพาไปถ้าถ้ามันร้องก็ร้องแล้วกันนะ แต่ถ้ามันไม่ร้องก็ตลกเลยแล้วกัน
เออเน้นเน้นทุก
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าครบรสใช่ไหมสำหรับคู่เรา
ครบรถครับใช่
มี spoil ของแต่ละคนไหมคะว่ามีขิงกันหน่อยได้ไหมว่าของใครจะแบบเป็น part ที่แบบเอาใจแฟนที่สุด
โอ้อันนี้ขิงอันนี้ขิงแน่นอนครับ
เอออันนี้ขิงแน่นอนเดี๋ยวรอดูเลยมีโชว์หนึ่ง
อันนี้อันนี้แบบตั้งใจตั้งใจกูมาเพื่อเท่กว่ามึงเลย
ไม่
เอ
<laughs>
มันก็มา
อ
เพื่อเออไม่ยอม
กูไม่ยอมมึงหรอกอะไรอย่าง
อัน
ไม่ยอม
งี้ใช่
นี้มีแฮชแท็กอะไรนะเมื่อกี้
ไอ้นะครับฟอสบุ๊คหวาน
ฟอสบุ๊คเอหวานครับ
โอ้ยหวานแล้วก็เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะมาเพื่อเท่ใช่ไหม
มาเพื่อเท่เลยครับ
มาประเทศครับ
อ๋อเดี๋ยวรอดูว่าจะคู่
มา
มีครับมีครับมีครับเดี๋ยวไป
สู้
กะฆ่า
เออ
ขิงเดี๋ยวไปขิงกันบนเวทีครับ
กะ กะฆ่ากันเลยบนเวทีครับ
เป็น character พวกเราสองคนอยู่แล้วฮะ
แล้ววันนี้ อ่าแล้วถ้าเกิดแฮชแท็กขึ้นอันดับหนึ่งอ่ะ
ดีใจครับ
เราจะได้เห็นเอวหวานแบบผ่านโซเชียลไหม
โอ้ส
โอ้
โอ้ส
ว้าว
อ้าวอ้าวอ้าว อันดับหนึ่งนะอันดับหนึ่งก็ต้องให้แฟนๆหน่อย
ครับผม
ได้ครับได้ครับ
มันอาจจะมีคนตัดไปเยอะก็ได้นะครับแต่ว่าถ้ามันขึ้นหนึ่งจริงผมก็พร้อมนะครับพร้อมสนอง
เออแต่บุ๊กไม่ตอบรับนะ
พร้อมพร้อมพร้อมครับ
เออ
เออ
เออเออมีอะไรอยากบอกแฟนๆไหมเห็นว่า
ครับ
part นี้ที่ใครไม่ได้มาวันนี้แล้วติดธุระก็มี stream
ใช่ครับใครที่ไม่สามารถแบบไม่สามารถมาได้ครับยังไงก็เรามีบัตร
อ่าครับ อืม
live stream นะครับยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมใช่
มีอะไรอยากขอบคุณแฟนๆไหมคะ
อืม
อ่าก็ขอบคุณแล้วกันนะครับขอบคุณก่อนอื่นเลยขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยที่มามาหาพวกเรานะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่ให้การตอบรับที่ดีมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณที่คอย support support พวกเราเสมอนะครับผมก็ไปรอดูโชว์พวกเรากันนะครับพวกเราตั้งใจมากๆครับ
อืม ครับผมก็ฟอสก็เหมือนกันก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากๆนะครับที่ทำให้พวกเราได้มีวันนี้ครับก็ถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่มีพวกเราฟอสบุ๊คในวันนี้ครับก็
อ๋อ
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะ
love ๆครับ
part คอนเสิร์ตไปแล้ว Only Friends
โอ้โ
วันนี้ล่ะ
อ่า
ห
เดี๋ยวนะเธอ
มันวันนี้นี่ฮะวันนี้นี่วันวันนี้วันอี
มันจะเล่าร้อนกว่าที่เราเห็นไหม
พีเจ็ด โอ้ผมว่า
โอ้
part หลังไปเนี่ยหลังจาก อี พี หกไปแล้วเนี่ยเรื่องเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นเจ้มจนแล้วมันก็จะเป็น
อืม อืม
part อีก part หนึ่งที่มิวเนี่ยเขาได้เขาได้เออ
เป็นมิวทูละเป็นมิวทู
เออเป็นมิวทูเป็นมิวทู
มิวทูเป็น
ใช่ ยังไงครับตัวคุณเนี่ยมิวทูนี่ยังไง
ใช่ ฮะ มิวทูโปเกมอน
เอา
อ่าเป็นมิวทูแล้วก็คืออ่าเป็นมิวที่แบบเหมือนเป็นเวอร์ชั่นที่เขาเจอความเจ็บช้ำมาแล้วอะครับใช่เขาก็ต้องเออ
อ่า เขามีแผลเขามีแผล
ไฟดับ เออเขามีแผลใช่แล้วเขาก็ต้องแบบเหมือนพยายามอ่ะก็พยายามจะแก้แค้นแหละครับใช่พยายามจะแบบเออ
อืม
ต้องสั่งสอนแหละอืม
อืม
อ่า
ใช่ก็ไปรอดูกันว่าจะเป็นยังไงแล้วกันครับ
แต่สนุกครับสนุกมากแล้วก็ตัวตัวท็อปนี่ถ้าใครที่ดูไปแล้วก็ท็อปมันก็โบ้แหละ
สนุกครับ อืม
part หลังก็จะเป็น part แบบว่ามิว
เออ
กลับมาเถอะ
เอา
ฉันจะเป็นคนร้ายที่รักเธอแต่
เอา
เธอให้อภัยฉันได้ไหม
ร้ายก็รัก
ไรก็รัก
ร้าย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยใช่
ก็รัก
แล้วมันต้องเชื่อเฉือนกับคู่อื่นๆที่เราเคยแบบ เออ
อ่าใช่มัน
อ่าใช่ใช่ครับ
มีปัญหามา
มันก็ตรงนั้นก็เป็นส่วนที่สนุกเลยที่เราชอบกันครับแต่ว่าทุกคนก็รู้แหละแต่ทุกคนอ่ะอาจจะแบบว่าคาดหวังซึ่งผมรับรองเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับใช่เพราะว่าเรายังมีซีนไฮไลท์อะไรอีกมากมายที่
อืม อืม เยอะเยอะครับ
รอให้ทุกคนได้ดูกันใช่
ใช่
spoil ได้ไหมคะว่าคืนนี้เราจะได้ พบกับอะไรสำหรับ
โอ้โหพบแบบมิวแบบที่ไม่เคยเห็นครับ
อืม
พบท็อปแบบที่ไม่เคยเห็นแล้วก็สนุกแน่นอนครับใช่
แต่เอาจริงนะสำหรับบุ๊กอะบุ๊กรู้สึกว่า Only Friends อะ
ครับผม
เรื่องอะเพิ่งเริ่มขึ้นตอน อี พี ห้าสำหรับบุ๊กนะ
อืม
ใช่ใช่
เออใช่เพราะว่าเหมือน อี พี หนึ่งถึง อี พี สี่ก็จะเป็นปูสำหรับสำหรับตัวมิวนะครับสำหรับตัวบุ๊กใช่
อืม ครับผม
อี พี ห้าเป็นต้นไปนี่คือจะแบบเป็นเรื่องที่แบบเข้มข้นแล้วครับอืม
คือมิวไม่ยอมละ
อืม
ใช่ก็อยาก
แต่บักบักท็อปมันมาใน อี พี หนึ่งเลยฮะเนื้อเรื่องมันอะ
มีวางมวยกันด้วยเหรอ
ไอ้นะฮะ
อะไรนะครับ
มีวางมวยกันด้วยเหรอ
ฮะ
มีวางมวยกันด้วยนี่เห็น teaser ที่ปล่อยมา
อ๋อวางมวย
อ๋อ
เออ พอถอดแว่นปุ๊บก็มาเลย
อ๋อ
อืม
เออ ยากไหมยากไหมถ้างั้นพูดถึงฉากนั้นนิดนึงไหมการการต่อยเพื่อนลงน้ำเนี่ย
ยังไง อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ อ๋อคือลืม
<laughs> ไม่ผมนึกอยู่ว่าเอ๊ะวางมวยอะไรอ๋อ
เออ วางมวยไงหน้าสระว่ายน้ำไงลูก
อ่า
อ่าที่นีโอใช่ไหมฮะอ่าจริงๆ
อ่าอ่า
take อันนั้นน่ะถ่าย take เดียวเลยนะเพราะว่านีโอเปียกได้แค่ครั้งเดียวไง
ครับ ครับผม
ใช่เราก็ถีบเต็มแรงเลยแต่นีโอบอกนีโอน่ารักมากนีโอบอกว่าพี่พี่นีโอมาอย่างงี้พี่บุ๊ก เอาครั้งเดียวให้ผ่านนะพี่ เอาแบบเน้นๆเลยถีบมาต้องท้องมาเลยท้องผมแข็งแรงอยู่แล้ว
แล้วเราไม่
อืม
เราก็ยัดแล้วพัง
อุ๊ย โอเค เออเราทำให้ดูไงเราทำให้ดูโอเค
อ่าโอเคโอเค
เออเต็มแรงเลย
อ่านั่นนั่นแหละครับ
เป็นไงเขา สมใจเขาไหม
สมใจสมใจสม
ผมชอบมากเลยนีโอเนี่ย
ทำไม
ไอ้บุ๊กถีบใช่ปะ
เออ
มันยกมือด้วยอ้อ
<laughs> slow slow อ้อ
เออยกมือให้ด้วยอ้อ
อ๋อได้ไม่สมจริงก็คือจริงๆ take นั้นคือ
เออ
take เดียวก่อนเลยใช่ไหมคะ
เออ ใช่
โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ไปลุ้นกันนะว่าคู่ของเราจะจบเป็นแบบไหน
ใช่ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับว่า
ครับ
ท็อปมิวจะเป็นยังไงต่อครับยังไงก็ฝากเชียร์ท็อปด้วยนะครับผม
ครับ
ร้ายก็รักนะฮะ
เห็นว่ามี fan meet อีกใช่ไหม
ใช่ครับผม
เออ
ที่ไหนนะบุ๊ก
ที่ไหนนะครับ
ที่ไหนนะ ฮะฮะฮะอะไร
ฮ่องกงครับผมครับผม
อ่า อ่า
อ่า
ยังไงต่อสิ
มีมีฮ่องกงนะครับผมก็เอ่อ
มีที่ไหนอีกเวียดเวียดอ่
เวียดนามครับผม
เออ
า
ใช่ครับ
ไม่เราฮอตนะเนี่ยคู่เราฮอตนะเนี่ย
มีที่ไหนนะ
มีที่ไหนอีก
มีไต้หวันด้วยนะครับอ่า
เออ
ครับก็ฝากติดตามพวกเราได้นะครับผมก็ใครอยากรู้ข้อมูลอะไรนะครับก็ GMMTV ครับ
สุดท้ายแล้วฝากถึงแฟนคอนเสิร์ตของคู่ถัดๆไปด้วยว่าส่งต่อความสุขกันต่อไปเลย
อ่ะ
อ่ะ
ยังไงสิ
ครับผมก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมก็เฟิร์สเข้าตังวันนี้เหมือนกันครับรอบหนึ่งทุ่ม
อืม อืม
แล้วก็มีปอนภูวินแล้วก็จุงดังด้วยจุงดังนี่มีความพิเศษด้วยนะก็คือ
ครับผม
ดู Final อี พี ด้วยกัน
อ่า
อ่าใช่ครับก็ใครยังไม่ซื้อบัตรนะครับก็สามารถซื้อบัตรกันได้อยู่นะครับผมแล้วว่าใครที่ซื้อดูสดไม่ได้ก็ดู live streaming ก็ได้นะครับใช่
อืม
สุดท้ายให้สามคำกับคอนเสิร์ตนี้เพราะเมื่อวานเขาก็ให้ไปละมีคู่เราบ้าง สามคำกับคอนเสิร์ต
อ่า สามคำเหรอ
สุดจะเท่
เออ
เออ เดี๋ยวเจอผมเออ
เอ
เจอ
อะไร
อ
อีกแล้วเจอทุกสัมภาษณ์อ่ะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
คิดคำใหม่ไม่ออก
เออโอเค
อ่า
อ่าขอบคุณครับ
เสิร์ตนิดนึงนะลูกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไมค์ออก เดี๋ยว